สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
สวัสดีค่ะพบกับนาทีข่าว NOW26 จังหวัดสตูลศูนย์บริหารจัดการประมงทะเลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ทำการรื้อถอนโพงพางซึ่งเป็นเครื่องประมงผิดกฎหมายนำร่องในตำบลตำมะลังอำเภอสตูลเป็นพื้นที่แรกและจะทยอยรื้อถอนจนครบทุกพื้นที่ในสตูลพร้อมชี้แจงและทำความเข้าใจกับชาวประมงในพื้นที่เพื่อให้ความช่วยเหลือและได้รับการสนับสนุนงบประมาณส่งเสริมอาชีพจากรัฐบาล กูเกิลยักษ์ใหญ่อินเทอร์เน็ตของสหรัฐเปิดเผยว่าได้แจ้งเตือนผู้ใช้เกี่ยวกับการโจมตีทางไซเบอร์ที่รัฐบาลสนับสนุนมากกว่า 4,000 ครั้งต่อเดือนและย้ำว่าบริษัทเน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นอย่างมากอีกทั้งยังเป็นผู้เริ่มการปราบปรามการสอดแนมของรัฐบาลก่อนค่ายอื่นๆก่อนหน้านี้ Google เคยเผยว่าได้แจ้งเตือนเรื่องความปลอดภัยกับผู้ใช้บริการหลายหมื่นครั้งในรอบไม่กี่เดือนและทำให้ผู้ใช้บริการเองก็ต้องอัปเกรดระบบรักษาความปลอดภัยของตัวเองไปด้วยติดตามข่าวสาระบันเทิงและวาไรตี้ได้ทางช่อง NOW26 ค่ะ